สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้ก็จะมานะครับผมรีวิวนะครับผมอ่า full team นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมชุดปัจจุบันนะครับผม ก็อ่าจะเป็นแผนกองหลังสามนะครับ เพราะว่าข้อเสียของ full แมนซิตี้นะครับ ก็คือคุณจะ full ยังไงก็จะขาดหนึ่งตำแหน่ง ต้องเอาตัวที่แบบ แทนตำแหน่งมานะครับผม เช่นอ่าถ้าเราใช้แผนอ่า สี่สามสามละกันนะครับ สี่สามสามมันจะมี โดกูนะครับ โดกูตัวหนึ่งที่ว่าเล่นปีกนะครับผม สมมุติว่าเล่น สี่สามสาม แล้วกันนะครับผม เนี่ยมันก็จะยังขาดตำแหน่ง แอล บี นะครับ เป็นตำแหน่งเดียวที่ขาดนะครับ เนี่ยมันก็ต้องหาตัวมาแทนนะครับ เพราะว่า คืออ่าแบ็ค แบ็คประจำซิตี้ตอนนี้ไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าจะ full แบบว่าไม่ใช่อ่า ไม่ใช่ สโมสรล้วนๆนะครับผมก็จะมีเจ้ากันเซโลนะที่เอามา full ได้นะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่า full อย่างเงี้ยก็คือเนี่ยจะขาดหนึ่งตำแหน่งนะครับ ก็ถ้าเกิดอ่า ถ้าใครจะ full นะ full เอแมนซิตี้นะยังไงก็คือต้องขาดหนึ่งตำแหน่งอยู่แล้วไม่ว่าจะแผนไหนนะครับเพราะว่า ถึง full หลังสามเป็น ซี บี หมดนะครับผมปีกตัวต่ำปีกฝั่ง แอล เอ็ม ก็ไม่มีนะครับผม ตัวนี้ทีมเล่นยากนิดนึงนะครับเอาตัวเอาสมมุติว่าเอาตัวอื่นลงมาถามว่าเอาลงมาได้ไหมเอาลงมาแทนตำแหน่งได้แต่ค่าพลังมันจะลดความหมายของผมที่จะสื่อก็คืออ่า คือมันไม่มีตัวประจำตำแหน่งนั้นนะครับผมมันก็เลยมันจะขาดอยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแผนไหนก็ช่างนะ ครับ ถ้าเกิดว่าใครฟูลแบบผสมตำนานก็มีกอมปานีนะครับกองหลังที่ว่าน่าสนใจนะแล้วก็ กอมปานีกับ ยายาตูเล่นะกองกลางตัวรับนะครับผมแต่ว่ากองกลางแมนซิตี้ปัจจุบันก็คือโหดมากนะไม่จำเป็นต้องอ่า มีตัวอื่นแล้วล่ะนะครับเดี๋ยว คืนแผนเดิมก่อนนะครับ แผนหลังสามนะ โอเคครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าใครจะ full อ่าแบบอดีตไอคอนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม ก็มีแนะนำนะครับก็มีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกนะครับผม ถ้า full แบบ เอาไอคอนผสมกับทีมปัจจุบันนะ ก็จะมีผู้รักษาประตูนะครับผมหนึ่งละหนึ่งตัวนะ จะเป็นอ่าชไมเคิลนะครับผมตัวนี้นะ นี่นะหนึ่งตัวนะครับ ส่วนอ่า กองหลังก็เป็นอ่ากอมปานีกอมปานีนี่เดี๋ยวผมหาก่อน กองหลังนะ น่าสนใจเลยแหละ เอ้ากอมกอมปานีมาในการ์ดไหนวะแป๊บนึงแป๊บนึง นี่นี่นี่นะครับผม กอมปานีนะครับ อ๋อมาในการ์ดอันนั้น กอมปานีมาในการ์ดนี้นะ นี่นะครับผมมีโล่นะ มีกอมปานีแล้วก็ นี่กอมปานีล่างนี้ก็ได้นะ เล่นดีนะครับกอมปานี ส่วนกองกองกลางอ่ะแนะนำเป็น ยาย่าตูเล่แล้วกันนะครับ กองกลางแนะนำเป็นยาย่าตูเล่นะ ส่วนกองหน้าแนะนำเป็นคาร์ลอสเตเวสนะครับผมยืนคู่กับ ฮาแลนด์ไปเลยผมว่าตึงนะครับ คาร์ลอสเตเวสปีนี้ก็โหดนะกองกลางแนะนำเป็น ยาย่าตูเล่นะครับ ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะถ้าเป็นอดีตตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแต่ถ้า full ชุดปัจจุบันก็ชุดนี้นะครับผม ก็มันมีมากกว่านี้แหละนะแต่ว่าผมเนี่ยงบงบงบผมก็หมดเป็น แปดไป แปดสิบ เอ็ม นะครับส่วนตัวที่ไม่ได้ใช้งบในการซื้อก็จะมีฮาแลนด์แล้วก็แจ็คกิริตนะครับ แล้วก็อ่าวอลเกอร์นี่อย่าหาอย่าหาว่าไม่ได้ใช้นะเนี่ยลงทุน สอง เอ็ม แล้วก็ตัวอีกตั้งหลายตัวนะกว่าจะ ได้มานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะใช้แผนที่อ่าเจอกับแมนยูล่าสุดเลยนะครับผม หลังสามนะ ไอแต่มันไม่ใช่แผนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเพราะว่าแผนวันนั้นมันต้องเป็นกองกลางตัวรับนะครับผมแต่อันนี้คือ เป็นอ่าเนี่ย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 คือแผนเขาจริงๆนะครับของของวันนั้นนะของเมื่อวานนะครับผม ส่วนอันนี้อ่าจะเป็นแผนกึ่งคล้ายๆนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อตำแหน่งอันนั้นมา เงินไม่พอนะครับ นี่คล้ายๆเพราะว่าเปลี่ยนแค่ตรง ซี เอ็ม เป็น ซี ดี เอ็ม นะตำแหน่งของเมื่อวานนะ แล้วแล้วก็ไม่ได้เติมนะครับผมไม่ได้เติมเอา โฟเดนมาด้วยนะครับผมฮาแลนด์มาเล่นฝั่งนี้นะ รอยิง ฮาแลนด์เนี่ยข้อเสียคืออ่าสามดาวนะครับผม ไม่รู้ว่าปีไหนมีสี่ดาวมั่งนะผมก็ยังไม่ได้เข้าไปหาดูนะครับผม ข้อเสียเลย ไม่ดีนะครับถ้าเป็นสี่ดาวนะครับผมนี่ปีกแนะนำเป็นโดกูนะช่วงนี้ฮอตมากนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเขาในแรงกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นเขาในแรงกัน มีอะไรจะสารภาพโอ้โห อัดคลิปตอนดึกนี่ เจอแต่คนเก่งๆเลยนะครับผม เสมอไม่เสมอก็แพ้ก็เลยยังไม่ได้คลิปนะ อันนี้ก็มา น่าจะรอบที่หกแล้ว นะครับผม ตึงจัด และทีมเราไม่ได้เทรนเลยนะ สังเกต เอ้ย บวกตีบวกนะครับ แต่ไม่ได้อัปเดต ไม่ได้อัพค่าพลังเลยนะ มันก็จะเล่นยากๆนิดนึงนะครับ เฮ้ย นี่มันทีมทริปเปิลแชมป์นะเฮ้ย อย่าดูถูก ค่อยๆเล่นไป โควาซิช อืม แบรนโดซินวา ผมแนะนำถ้าจะเล่นแบรนโดนะ ไม่ไม่ไม่โอเคนะครับผม แบรนโดตัวเล็กนะ เล่นยากนะครับผม แนะนำเป็นมามาติอุส นูนเยสนะ อันนี้คือแบบจะจัดให้มันคล้ายๆเซตปัจจุบันที่สุดนะครับผม และทีนี้มันก็แบบว่าเล่นยากนิดนึงนะครับ เผลอๆฟิลโฟเดนถ้ามาผมว่าอาจจะเล่น เฮ้ยแต่ฟิลโฟเดนเป็น ซี เอ เฮ้ย โอ้โห ข้ามคาน ขอบคุณพระเจ้ามัวแต่มัวแต่โมรอดแล้วเขาขู่ไปรอบนึงแล้วนะครับ ไป เควินเดอะบอย อเลส อัลวาเรสโดนปั๊ม เตโอเฮร์นันเดส ให้มากุลิต กุลิตให้มาที่ ดอเลสให้อีซัก อีซักก็โดนปั๊มสิครับ อีซักฟาวดี โอ้ เตะหน้าทิ่มเลยนะ ลูกนี้โยนไป แบรนโดซินวา ให้มาในโควาซิต เควินเดอะบอยให้มา ลูกนี้ เอเวอเรส อันวาเลส โอ้โห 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 ถ้าบวกเม็ดส้มนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่เม็ดแดงนะ อ่า อันนี้มีอะไรจะสารภาพนะ ในความคิดผมนะ อัลวาเรสกับฮาแลนด์ อัลวาเรสดีกว่านะครับผม ส่วนตัวนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ จากการที่ลองเล่นฮาแลนด์ร่างเทียมนะ ต้องบอกว่าร่างเทียมนะ ร่างแรกนะ แต่ยังไม่เคยเล่นฮาแลนด์ร่างอื่นนะ แต่ว่าไปดูมาแล้ว มันก็สามดาวนั่นแหละ แต่ว่าถ้าสามดาวผมว่า ก็เหมือนตัวนี้แหละมั้ง ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน เท้าก็เท้าข้างไม่ถนัดก็สามนะครับ เฮ้ยจาน โอ้ย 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 นำ ให้นำ ให้นำนานๆน้อย ลาซินยาติดเซฟ เตะทิ้งมาโดยโดกู โอ้โห ไม่ไหว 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 ต้องเปลี่ยนตัวนะครับ ตัวเล็กอะไม่ไหวหรอก เราต้องเอากองกลางตัวใหญ่มานะเกมนี้ เกมนี้สังเกตถ้า ซี เอ็ม ตัวใหญ่นะครับ ได้เปรียบหมดนะครับ เช่นกุลเลบเอยอ่าโฟโฟฟันน่าเอยนะครับ หรือว่าจะเป็นเซดอฟก็ได้ เซดอฟไม่ใหญ่แต่ว่าตัวหนานะครับ ชนได้นะครับผม เนี่ยเหมือนโควาซิชอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ว่าเบร์นาร์โดซิลวาเป็นกองกลางร่างเล็กนะ เล่นยากนะครับ ทรงเดียวกับปิโลนะ เออ เรียบร้อยครับผม ถ้าโล่งขนาดนั้นน่ะ โดนสิครับ โอ้โห เกี่ยวบอลไม่ติดนะครับผม กอดิโอ เนี่ย เกี่ยวบอลไม่ติดนะครับ ช้าไป โดนเลย ราซินยา หนึ่งหนึ่งครับผม สวยงาม ปั่นด้วยเท้าซ้ายนะ หาแลนให้มา โควาซิช โควาซิช คืน เดอะบอย ให้ที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์คืน ฮาแลนด์ โอ้โห อัลวาเรสวิ่งผิดทางนะพวก เอ้ย อัลวาเรสปั๊มได้นะครับ ไหลมาฮาแลนด์ เรียบร้อยครับผม สองหนึ่ง กูบอกแล้ว อัลวาเรสเนี่ยของจริงนะ อัลวาเรสเนี่ย กองหน้าระดับแชมป์โลกนะครับ ดู ปั๊มได้แล้วจ่ายมานะ ฮาแลนด์นี่เท้าข้างถนัดละซ้าย ผม ผมก็ลืมนะครับผม แต่ว่ายิงไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเมื่อกี้ แต่ว่าพอแค่หนีมือโกได้ประตูพอนะ โล่งๆอย่างนั้น ไม่เข้าก็ร้องไห้แล้วนะครับผม จ่ายติดนะครับผม มาริอุส นุนเยส ให้มาฮาแลนด์ เข้ามาข้างใน เดอะบอย คูส โดกูชี้แล้ว ชี้แล้วไปพวก โดกูชี้แล้ว โยก โยกหลบ หลบ หลบแล้วไหล ลูกนี้ เควินเดอะบอย เห็นแล้วยกมากีลิต ติดเซฟนะครับ โดกูไปเล่นแทน เควินเดอะบอย แล้วกัน หมดละ เควินเดอะบอย โยนมา ไดไซยี่ ลากขึ้นมาเพื่อน ลูกนี้ฮาแลนด์ตั้งคืนมา โดกูให้มาอัลวาเรสพลิกสวย อันวาเรสยกมาให้โดกู โดกูเบียดชนะ โดกู โดกูหลอก หลอกหนึ่งที โดกูดึง ดึงศอกไว้ ฟาวไหม ฟาว ฟาว ฟาวก็เป่าสิเพื่อก โอ้โห เขาได้เปรียบนะ อีซัก ที่ให้เป่าไม่ใช่อะไร เพราะมันจะโดนสวน เพราะมันจะโดนสวนบอกแล้ว โอ้โห ถ้าเป่าก็ไม่โดน โอ้โห สี่สี่เอ้ยสองสองนะครับ ขออภัย สี่ประตูแล้วนะครับผม สองสอง อีซัก กองหน้าตัวนี้มันโกงใช่จริงๆ ทันไหมเนี่ย สามนาที กิริตประคองอยู่ ลูกนี้ วอลเกอร์ โอ้โห จบเกม สองสอง โอ้ ตึงจัด ไม่มีต่อเวลาเลย ต่อให้หน่อยก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เล่นยากนิดนึงนะ กองหลังมันไม่เต็มตำแหน่งนะครับ แต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปหานักเตะไอ้ประเภทแบบอดีตอย่างเงี้ยมาใส่ได้นะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม ถ้าแต่ว่าทีมมันดีขนาดไหนก็ตอนแรกผมถ้าดูจากทีมแอดมาริก ผมอยู่ประมาณหก หก เค ก็ใช้ทีมนี้ขึ้นมา หนึ่ง เค นะครับผมก็ถือว่าดีนะ เพิ่มมาอีก หนึ่ง เค ก็เกือบสอง เกือบแปดอะ แปด เค จากหกเป็นแปดอะ เกือบ สอง เค นะครับขึ้นมา โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม แพมเยอะไปแล้วครับ ขออภัยนะครับในการพูดเยอะนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน